สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ Honda BRV กับคันนี้นะคะ รุ่น เอส วี ซี วี ที สีเงินลูน่า เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะสำหรับคันนี้ราคา แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งครบทุกอย่างแล้วนะคะ วันนี้เมย์มารีวิว ให้ทุกท่านได้ชมกันว่าเดือนนี้ตุลาคมเมย์แถมอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถของลูกค้าเมย์เอง เตรียมส่งมอบนะคะวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ โดยการขึ้นรถเทรลเลอร์สไลด์ส่งถึงหน้าบ้านให้กับลูกค้า ซึ่งบริการส่งนะคะก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าถูกเหมือนส่งฟรีเลย เพราะเมย์คิดค่าใช้จ่ายกิโลเมตรละ ห้า บาทเท่านั้น โดยคิดระยะทางจาก จี พี เอส ค่ะ คันนี้ติดตั้งอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเมย์พาชมกัน เริ่มต้นจากภายนอกกันก่อนเลยนะคะสำหรับฟิล์ม เมย์ติดตั้งฟิล์มเซรามิกฟิกคูให้ ลูกค้าเลือกบานหน้าและบานหลัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมย์ออกบัตรรับประกันให้ เจ็ด ปีเต็ม และติดตั้งที่ศูนย์นะคะ โดยช่างติดฟิล์ม เป็นของเซรามิกฟิกคูค่ะ ข้อดีของฟิล์มที่เมย์แถมให้นะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกกันความร้อนได้ดีนะคะ สะท้อน ยู วี ระบายความร้อนได้ดี และอายุการใช้งานยาวนานอีกด้วย ออกบัตรรับประกันให้ เจ็ด ปีนะคะ แต่ว่าการันตีใช้งานได้เกิน สิบ ปีแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ด้านหน้า เมย์ยังได้เปลี่ยนนะคะ อัปเกรดหลอดไฟตัดหมอกให้นะคะ เดิมไฟตัดหมอกในรุ่นนี้จะมีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นหลอดกลม แต่ว่าเมย์อัปเกรดให้เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ เหมือนกับในรุ่นของ Honda Civic นะคะ คิ้วกันศาสตร์ค่ะ ทั้งสี่ประตูนะคะ เมย์ติดตั้งให้เป็นของแท้ของ Honda ค่ะ ติดตั้งที่ขอบด้านบนของประตูทั้งสี่บานนะคะ เป็นรายการของแถมค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสเกิร์ตด้านข้าง ของแท้นะคะของโมดูโลแท้ จะทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้รถสีเงินลูน่า สเกิร์ตก็จะเป็นสีเงินลูน่าค่ะ พร้อมกับติดสัญลักษณ์ของโมดูโลที่ชิ้นงานของสเกิร์ตด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะติดตั้งสปอยเลอร์ของโมดูโลแท้ให้ค่ะ เป็นรายการของแถมนะคะ สเกิร์ตด้านข้างและสปอยเลอร์ของโมดูโลแท้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะด้านหลังยังมี เซ็นเซอร์ถอยหลังค่ะ จุดสีดำนะคะ สองจุด เซ็นเซอร์ก็จะเป็นสัญญาณเสียงนะคะสัญญาณเสียงที่แจ้งเตือนเวลาผู้ขับขี่ใส่เกียร์ อาร์ หรือว่าเกียร์ถอยหลังนะคะ เสียงเตือนนี้ก็จะจับระยะนะคะสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหลังทำให้ผู้ขับขี่สามารถกะระยะได้ถูกต้องเวลามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีปลอกปลายท่อไอเสียนะคะซึ่งเป็นของแท้ของ Honda ค่ะ เป็นรายการของแถมนะคะ เสาอากาศครีบฉลามด้านบนเป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งมาจากโรงงานราวหลังคานะคะเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะคะอันนี้มาจากโรงงานเลยค่ะ อุปกรณ์ตกแต่งที่ติดตั้งนะคะภายนอกเมย์ก็ได้แจ้งไปทั้งหมดแล้วนะคะเดี๋ยวพาไปชมภายในกันบ้าง ว่าเมย์แถมอะไรเพิ่มให้อีกนะคะด้านใน รุ่นนี้จะมีไฟ daylight นะคะหรือว่าไฟส่องสว่างเวลากลางวัน ติดตั้งติดทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถนะคะจะไม่สามารถปิดได้ที่ลูกค้าเห็นกระพริบอยู่ตอนนี้นะคะเนื่องจากว่า ตัวจริงจะไม่กระพริบนะคะแต่ว่าถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มันจะกระพริบแบบนี้นะคะ ไฟ daylight หรือว่าไฟส่องไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะจะติดทุกครั้งที่ผู้ขับขี่สตาร์ทรถนะคะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยทำให้เวลาที่เราขับสวนหรือว่าขับสวนเลนนะคะ ใช้บนท้องถนนคนที่ขับสวนเราจะมองเห็นได้ชัดเจนนะคะว่ามีรถขับสวนมา เพิ่มความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ความสวยงามด้วยนะคะ รุ่นนี้จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ มือจับประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะคะพร้อมกับสวิตช์ สำหรับการล็อกและปลดล็อกที่มือจับประตูค่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันนะคะว่าเมย์มีอะไรแถมเพิ่มให้อีกนะคะ เมื่อเข้ามาในรถแล้วนะคะตัวนี้จะเป็น หน้าจอเครื่องเสียงของ Pioneer นะคะที่อัปเกรดเพิ่มนะคะ จากเดิมรุ่นนี้มีจอเครื่องเสียงอยู่แล้วนะคะแต่ว่ารุ่นนี้ที่เมย์อัพให้จะเป็น หน้าจอเครื่องเสียงแบบสัมผัสทัชสกรีนแล้วก็รองรับหลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ดี วี ดี นะคะดูหนังได้ ซี ดี นะคะสำหรับฟังเพลงถ้าเกิดท่านใดยังใช้ ซี ดี อยู่ก็รุ่นนี้ก็สามารถรองรับได้รวมถึง บลูทูธ นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะและที่สำคัญสามารถรองรับ โทรศัพท์ได้ด้วยนะคะรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะคะ เวลาใส่แผ่นนะคะก็ กดแบบนี้นะคะหน้าจอก็จะล่นลงมาแล้วก็ใส่แผ่น ซี ดี ได้นะคะ ดี วี ดี ดูหนังได้เผื่อมีเด็กๆเปิดการ์ตูนให้เด็กๆดูได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ อันนี้อัปเกรดให้สำหรับท่านใดที่ซื้อรถยนต์ Honda BRV นะคะหรือว่าสั่งจองในเดือนตุลาคมนี้นะคะ พวงมาลัยรุ่นนี้นะคะก็จะหุ้มหนัง แล้วก็ตกแต่งด้วยตะเข็บสีแดงนะคะดูสวยงามหรูหราสปอร์ตเลยทีเดียวนะคะสำหรับการตกแต่งภายใน คอนโซลนะคะก็จะเป็นสีดำ แผงข้างประตูนะคะเป็นสีดำพร้อมกับตกแต่งด้วยหนังสีแดงนะคะแล้วก็เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงแบบนี้ ตัวเบาะค่ะก็จะเป็นหนังนะคะสีดำแล้วก็จะมีในโซนในส่วนของที่ตกแต่งด้วยแถบสีแดงนะคะ เบาะก็จะ การออกแบบก็จะโอบกระชับด้านข้างนะคะมีแก้มออกมาแบบนี้ด้านข้างเพื่อ รองรับสรีระของผู้โดยสารและผู้ขับขี่นะคะให้ รู้สึกสบายนะคะเวลานั่งนานๆหรือว่าเดินทางไกลเราก็จะไม่รู้สึกเมื่อยล้านะคะสำหรับการนั่งรถ Honda BRV คันนี้ค่ะ มาตรวัดนะคะหรือว่าหน้าปัดเรือนไมล์นะคะตัวเลขชัดเจนค่ะสีขาวนะคะมาตรวัดเป็นแบบกลมนะคะมีรอบเครื่องยนต์นะคะรอบความเร็วขวาสุดนะคะก็จะแสดงสถานะในส่วนของเวลา เลขไมล์รวมนะคะทิป A ทิป B ปริมาณน้ำมันอุณหภูมิภายนอกรถนะคะก็จะแจ้งเตือนที่ กรอบมุมด้านขวาแบบนี้นะคะ ถุงลมนิรภัยมีด้วยกันสองจุดค่ะอยู่ในพวงมาลัยหนึ่งจุดนะคะแล้วก็คอนโซลด้านหน้าหนึ่งจุดนะคะมีระบบเบรก เอ บี เอส นะคะระบบความปลอดภัยครบครันค่ะ ในรุ่นที่เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะก็ จะเป็นที่นั่งสามแถว สามารถปรับพับได้นะคะทั้งแถวสองแล้วก็แถวสามและที่สำคัญมีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะคะมีแอร์หลังคาด้วย เกียร์นะคะเป็นเกียร์ ซี วี ที ค่ะ คันเกียร์ก็จะตกแต่งหุ้มหนังแบบนี้นะคะ ตะเข็บสีแดงนะคะ ระบบเกียร์ ซี วี ที ก็ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชากและที่สำคัญประหยัดน้ำมันอีกด้วยนะคะ ถัดมาค่ะแผงข้างประตูนะคะ ก็จะมีสวิตช์ควบคุมนะคะ การพับกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบไฟฟ้า สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ ปรับและพับไฟฟ้า มีเซ็นทรัลล็อกนะคะ มีปุ่มล็อกกระจกนะคะ ป้องกันการเปิดกระจกคู่หลังแล้วก็ฝั่งผู้โดยสาร แต่สำหรับฝั่งผู้ขับขี่นะคะ ก็จะเป็นออโต้ค่ะ กดลงทีเดียวลงสุด กดขึ้นทีเดียวขึ้นสุดนะคะ กดค้างปล่อยมือตรงไหน ตำแหน่งกระจกก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะ ในส่วนของ กระจกออโต้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ประตูด้านหลังเปิดได้กว้างนะคะ ขึ้นลงได้สะดวกค่ะ มีคิ้วบันไดหรือว่าสครับเพจนะคะ เป็นรายการของแถมทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง พรมปูพื้นนะคะ ปูให้ทุกตำแหน่งที่นั่ง แอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ตรงนี้เป็นแอร์หลังคา มีสามช่องนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ ความแรงจะปิดก็ได้นะคะ ก็เลื่อนไปด้านซ้ายสุดนะคะ หรือปรับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามก็สามารถ ควบคุม control ได้นะคะ ตรงนี้ วิธีการพับเบาะหรือว่าต้องการจะขึ้นไปเบาะแถวสามนะคะ จะมี ตัวสำหรับกดตรงนี้นะคะ เราใช้แค่นิ้วโป้งกดลงมา เวลาพับเบาะนะคะ ก็มันจะ one touch หมายความว่ากดหนึ่งครั้งนะคะ ไปด้านหน้าแล้วก็มันจะม้วนไปด้านหน้าแบบนี้ทำให้เราสามารถขึ้นไปที่แถวสามได้นะคะ แล้วก็แถวสามก็สามารถพับได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเปิดประตูท้ายออกนะคะ ก็เปิดได้กว้างสามารถยกของขึ้นลงนะคะ ได้สะดวกและที่สำคัญสามารถพับเบาะเพิ่มพื้นที่การวางของได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เช่นกันค่ะดัน ตัวพับไปด้านหน้านะคะ ทั้งสองฝั่งเราสามารถพับฝั่งหนึ่งวางของฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะ หรือพับทั้งสองฝั่งแบบนี้ก็ได้ พับลงไปเลยนะคะ ก็จะมีพื้นที่ในการวางของได้มากยิ่งขึ้น หรือ เพิ่มได้อีกค่ะ โดยการดึงตัวนี้ค่ะ สลักแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถ วางของได้มากกว่าเดิมอีกเยอะเลยนะคะสำหรับการพับเบาะของ Honda BRV ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีรายการของแถมที่เมย์แถมเพิ่มให้ ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองคอนะคะ หมอนผ้าห่มนะคะ ที่หุ้มเบลต์นะคะ เป็นของ Enjoy Honda สีแดง และถาดท้ายนะคะ ของแท้เป็นกระบะถาดท้ายนะคะ Honda BRV ก็จะเข้ารูป ตรงเป๊ะแบบนี้เลยนะคะ ขอบมุมต่างๆ แล้วก็มีอุปกรณ์ ชุดแม่แรงเครื่องมือนะคะ อยู่ในนี้ มีกล่องเซ็นเซอร์นะคะ คันนี้ติดเซ็นเซอร์ถอยหลังก็จะเก็บกล่องเซ็นเซอร์ไว้ในนี้นะคะ ถ้าต้องการพับเบาะกลับลงมาคืนนะคะ ก็แค่ดึงลงมาค่ะ ให้เข้าล็อกแบบนี้แล้วก็ยกพนักพิงขึ้นค่ะ สามารถยกขึ้นมาได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ ยกขึ้นมาเลยแบบนี้นะคะ สามารถเอนหลังลงมาได้นะคะทำให้ผู้โดยสาร นั่งสบายยิ่งขึ้นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นรถยนต์ Honda BRV ในรุ่น เอส วี ซี วี ที สำหรับคันนี้สีเงินลูน่า ทั้งหมดที่เมย์แจ้งไปนะคะ เป็นรายการของแถม ยังไม่หมดนะคะ ยังมีในส่วนของการปีประกันภัยชั้นหนึ่ง Honda ช่วยผ่อนเดือนละ สามพัน บาทอีก สิบสอง เดือน พร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ถูกสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถ ทักแชทนะคะ สอบถามเมย์ได้ที่เพจเซลเมโคราชฮอนด้านะคะ ทักไปหาเมย์กันได้ ยินดีตอบทุกๆคำถามแล้วก็ส่งโปรโมชั่นให้ทางแชทนะคะ